คลิปนี้ใช้เวลาเกือบเดือนในการเฮ็ดเป็นคลิปที่ so long time ที่สุดเท่าที่เอื้อยเฮ็ดมาเฮ็ดช็อกโกแลตจากหมากโกโก้ย้อนว่ามีรุ่นพี่เพิ่นส่งหมากโกโก้มาให้เฮาก็ผ่าหมากโกโก้แล้วก็จกไส้มันออกมาจ้ะหูดไส้ใจมันออกแล้วก็เอาแต่ในมันนั่นเด้อเม็ดหมากโกโก้ก็สิมีเคลือบเคลือบยุยๆอยู่ในหั่นล่ะใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็พับๆเอาไปหมักไว้เจ็ดมื้อขึ้นไปเจ็ดมื้อผ่านไปไวเหมือนโกหกย้อนตัดคลิปมาในโกโก้ก็สิมีความคือเน่าๆเฮาก็เอาไปตากแดดอีกเจ็ดมื้อจ้ะพอมื้อที่เจ็ดแล้วเพิ่นก็สิแห้งกรอบแบบนี้ล่ะจ้าบัดนี้ก็เอามาคั่วต่อคั่วไฟอ่อนๆเด้อคั่วไปเรื่อยๆคือในมะขามนี่ล่ะเอ้ยๆคั่วส่ำใดจังสิรู้ว่ามันใช้ได้บ่รู้คือกันจ้าใช้สัมผัสจากจิตวิญญาณของนักเฮ็ดโกโก้เอาเบิ่งสิซิมให้เบิ่งรสชาติก็ส้มๆหอมๆขมๆโดยรวมก็คือบ่แซ่บบัดที่นี่ก็เอามาปั่นจ้าใส่น้ำตาลสองช้อนปั่นจนว่าเพิ่นแหลกที่สุดต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่รอคอยก็คือการเฮ็ดช็อกโกแลตเอาเนยมาตุ๋นใส่กับช็อกโกแลตที่เฮาเตรียมไว้จ้าคนๆไปจนว่าเพิ่นเข้ากันดีจนเนียนแล้วก็เอามาใส่พิมพ์มีหลายคนถามมาว่าเอื้อยสั่งพิมพ์อันนี้มาจากใดเอื้อยได้มาจาก ลาซาด้า เดี๋ยวเอื้อยสิใส่พิกัดไว้ให้เด้อจ้าบัดที่นี่ก็เอาไปแช่เย็นให้เซ็ตโตเป็นจังไดเป็นจังไดมันคือช็อกโกแลตแหมบอกเลยว่าตื่นเต้นอีหลีบ่ได้ซอลอเฮาก็ทำการแกะออกจากพิมพ์จ้าคือบ่เอ่ยว่าคือดิรูปลักษณ์ภายนอกคือแล้วก็กลิ่นนี่หอมหอมเบิ่งนี่เบิ่งนี่อู้สะอ่อนกะว่าถ้ามันเฮ็ดได้ละแซ่บอีหลีสิไปปลูกต้นโกโก้ไว้ถ้าเฮ็ดช็อกโกแลตขายเลยบัดนี้สิซิมให้เบิ่งบอกเลยว่าฝันพังทลายส้มๆหอมๆขมๆบ่แซ่บ